สวัสดีพี่ๆนักลงทุนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะสอนวิธีการเปิดบัญชีเทรดบนเว็บไซต์ WeBull นะครับ WeBull เนี่ยเป็นโบรกเกอร์ที่ใช้สำหรับการเทรดหุ้นสหรัฐอเมริกานะครับ WeBull เนี่ยจะสามารถเทรดได้ทั้ง ยู เอส Stock ยู เอส อี ที เอฟ นะครับ แล้วก็ ยู เอส Option นะครับ ยู เอส อี ที เอฟ เนี่ยก็จะเป็นพวกตลาด NASDAQ นะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เราจะสามารถซื้อนะครับแล้วเขาก็จะเป็นกองทุนที่จะไปซื้อหุ้นที่อยู่ในตลาดนะครับ อารมณ์เหมือนเป็น Index นะครับ พวก อี ที เอฟ มันไม่ได้มีแค่การซื้อหุ้นอย่างเดียว มันจะมีการซื้อทองคำซื้อ Bitcoin อะไรก็สามารถซื้อในนี้ได้นะครับ เป็น อี ที เอฟ ครับ เออแล้วก็ในส่วนของตลาด Option เนี่ยจะเป็นตลาดในส่วนของการช่วยเอ่อลดความเสี่ยงนะครับ เป็นการ hedge against port นะครับผม โอเค แล้วก็ WeBull เนี่ยเขาค่อนข้างทำการตลาดมาสักพักใหญ่ๆแล้วในระดับโลกนะครับผมก็จะมีคนใช้งานอยู่ประมาณ สี่สิบ ล้านคนนะครับผมแล้วตอนนี้เขากำลังจะมาเปิดบริษัทที่ไทยและทุนจดทะเบียนอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะครับคนที่เป็นเจ้าของเนี่ยจะสัญชาติจีนและอเมริกานะครับหรือว่าเป็นคนจีนที่อยู่ในอเมริกาเนี่ยเป็นคนทำเว็บไซต์ WeBull ขึ้นมานะครับแล้วก็เทรด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับอันนี้ผมจะสอนวิธีการเปิดในเว็บนะครับแต่ว่าจริงๆมันมีแอปพลิเคชันในมือถือด้วยนะครับการจำลองการเทรดนะครับผมก็จะเป็นพวกเงินปลอมนะให้เรามาลองกดซื้อหุ้นอะไรว่าเออเราเข้าใจมันหรือยังนะครับว่าค่าธรรมเนียมเขาคิดยังไงนะครับผมแล้วก็มีบริการลูกค้าคนไทยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเออนี่ก็คือรางวัลที่เขาได้นะครับพันธมิตรของเขาก็จะร่วมมือกับตัว NASDAQ กับ ซี บี โอ เอ พี นะครับแล้วก็ใบอนุญาตในการประกอบธุรกิจหลักทรัพย์นะครับผมก็อันนี้เขาจะมีบริษัทในประเทศไทยเลยก็คือ WeBull อย่างนี้นะได้รับการประกอบธุรกิจนะครับหลักทรัพย์จากกระทรวงการคลังที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานคณะกรรมการตรวจสอบหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์นะครับหรือว่ากลตนะครับผมโอเคต่อมาเดี๋ยวผมจะพาไปที่การลงทะเบียนเลยผมจะใส่ลิงก์ไว้ใต้ description นะครับในส่วนของการลงทะเบียนเนี่ยวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือการกรอกเบอร์ของเราเข้าไปนะครับแล้วก็กดส่งรหัสนะครับเขาจะส่ง เอส เอ็ม เอส มาทางข้อความเรานะครับแต่ว่าในส่วนนี้ผมก็อาจจะไม่ได้กดลงทะเบียนเบอร์โทรศัพท์ของผมไปนะครับเพราะว่าผมเคยทำการเปิดบัญชีเทรดกับเว็บไซต์ WeBull แล้วคราวนี้บัญชีเอ่อเบอร์โทรผมไม่สามารถเปิดบัญชีได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมง่ายๆเลยครับแค่ใส่เบอร์แล้วก็กดส่งรหัสนะครับผมแล้วเขาก็จะส่งเลข โอ ที พี มาหกหลักนะให้เรามากรอกตรงนี้นะครับแล้วก็กดดำเนินการต่อไป การดำเนินการถัดไปเนี่ยจะเป็นการเอ่อให้ให้เราตั้งรหัสนะครับผมเราก็ตั้งรหัสที่เราสามารถจำได้โดยจะต้องมีตัวพิมพ์ใหญ่หนึ่งตัวแล้วก็ต้องเป็นตัวภาษาอังกฤษแล้วก็ต้องมีตัวเลขนะครับให้ทั้งหมดเนี่ยมากกว่าแปดหลักนะครับก็ทำการกดยืนยันได้เลยคราวนี้เขาก็จะสมัครให้เราไปที่เรียบร้อยแล้วต่อมาครับผมก็จะทำการกดล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับผมเพราะว่าผมได้ทำการสมัครเรียบร้อยแล้วผมก็จะใส่รหัสที่ผมเคยให้ไว้กับเขานะครับผมกรอกเรียบร้อยแล้วพอที่ทุกคนเนี่ยทำงานล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะมาอย่างหน้าตานี้ก็คือถ้าเกิดใครที่กำลังกดสมัครมาเนี่ยก็จะพามาหน้าตานี้ครับเราจะเห็นคำว่าการเปิดบัญชีต่อนะครับเป็นการที่เราจะต้อง เค วาย ซี กับทางแอปพลิเคชันนะครับว่าเราเป็นใครนะครับเราไม่ได้บัญชีม้านะนี่เป็นบัญชีของเราจริงๆนะครับก็เป็นการยืนยันนะครับ ในส่วนของการนี้ก็จะค่อนข้างง่ายนะครับในการยืนยันตัวตนนะครับจะมีสิ่งที่เรียกว่า เอ็น ดี ไอ ดี กับ Thai ไอ ดี Thai ไอ ดี เนี่ยผมคิดว่าคนส่วนใหญ่อาจจะยังไม่มีนะครับผมทุกคนน่าจะมี เอ็น ดี ไอ ดี นะครับเพราะว่า เอ็น ดี ไอ ดี เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ถูกเก็บไว้กับธนาคารนะครับผมเว็บไซต์นี้จะไปขอข้อมูลจากทางธนาคารนะครับว่าเพราะว่าเวลาเราเปิดบัญชีธนาคารเนี่ยเราจะต้องให้ในส่วนของบัตรประชาชนพวก Biometric นะครับผมหรือว่าเป็นหน้าตารูปร่างของเรานะครับแล้วก็พวกฐานเงินเดือนเออที่อยู่ข้อมูลของเราเนี่ยจะเก็บอยู่ใน เอ็น ดี ไอ ดี นะครับผมถ้าเกิดใครไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะให้ลองกด กรอกเลขบัตรประชาชนของเราลงไปนะครับเดี๋ยวมันจะส่งไปยังเอ่อธนาคารที่เรามี เอ็น ดี ไอ ดี ไว้นะครับว่า Thai ไอ ดี เนี่ยถ้าเกิดใครที่ยังไม่มีเนี่ยเดี๋ยวผมจะมันจะมีแอปของมันอยู่นะครับอันนี้ผมก็จะแนะนำว่าให้กดของ เอ็น ดี ไอ ดี นะเพราะว่ามันจะลิงก์กับทางธนาคารนะครับถ้าเกิดใครไม่มีเนี่ยก็ลองไปกดดูนะครับว่าลองไปกดสมัครใช้บริการ เอ็น ดี ไอ ดี ดูหรือว่าถ้าเกิดใครไม่เข้าใจเนี่ยแนะนำว่าให้ทางถามทางธนาคารนะครับว่าต้องการสมัครตัว เอ็น ดี ไอ ดี นะในส่วนของขั้นตอนนี้ถ้าเกิดใครมีอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับให้ทำการกรอกเลขบัตรประชาชนของเราลงไปได้เลยครับโอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการกรอกเลขบัตรประชาชนของผมแล้วผมจะทำการกดไปต่อได้เลยครับแล้วก็กดยอมรับเงื่อนไขต่างๆครับโอเคตอนนี้เราก็ต้องเอ่อยืนยันนะครับว่าเราจะเลือกเป็นของธนาคารไหนที่เราเก็บไว้นะครับผมอย่างเช่นของผมเนี่ยใช้ในส่วนของกสิกรผมก็จะเลือกเป็นกสิกรนะครับแล้วกดดำเนินการต่อคราวนี้นะครับผมในส่วนของแอปพลิเคชันกสิกรผมเนี่ยก็จะส่งข้อความมานะครับการตรวจสอบอันนี้ก็ทางกสิกรส่งมาแล้วคราวนี้ผมก็ทำการกดเข้าไปในส่วนของแจ้งเตือนตรงนี้ได้เลยนะครับเขาจะพาเราไปยังหน้ายืนยันนะครับอันนี้ผมไม่สามารถส่งตัวอย่างมาให้เพื่อนๆดูได้นะครับเพราะว่า เออมันจะเป็นในส่วนของทางธนาคารเนี่ยเขาจะไม่ให้เราอัดหน้าจอของทางแอปพลิเคชันธนาคารอยู่แล้วนะครับผมจะทำการยืนยันในส่วนของแอปพลิเคชัน KBank ได้เลยครับโอเคนะผมตอนนี้ผมก็ได้ยืนยันตัวตนกับแอปพลิเคชันเอ่อกสิกรไทยแล้วนะครับผมอันนี้ผมก็ทำการส่งเรียบร้อยแล้วคราวนี้ทำการกดต่อไปได้เลยครับผมโอเคนะครับผมในส่วนของหน้าต่างนี้จะเป็นหน้าต่างเกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัวนะครับผมถ้าเกิดใครตรวจสอบแล้วว่ามันถูกต้องนะครับก็ให้ทำการกดต่อไปได้เลยครับผมโอเคนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลประชาชนนะครับไว้ทำการกรอกที่อยู่ตามจริงได้เลยเดี๋ยวผมก็จะกรอกข้อมูลไปนะครับผมแล้วก็ทำการอัปโหลดการถ่ายบัตรประชาชนขึ้นเข้าไปด้วยนะครับโอเคครับโอเคนะครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการกรอกข้อมูลทางบัตรประชาชนเนี่ยลงไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวทำการกดถัดไปครับต่อมาเราให้ทำการกรอกอีเมลของตัวเองนะครับ หลังจากที่เรากรอกอีเมลเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะส่งตัว verification code ไปยังอีเมลนะครับโอเคครับหลังจากที่เราทำการกรอกอีเมลเสร็จเรียบร้อยนะครับเขาจะมีการส่ง โอ ที พี มายังอีเมลของเรานะครับผมก็ให้ทำการเอาเลขหกหลักนะครับที่เขาส่งมาทางอีเมลเนี่ยเอามากรอกได้เลยครับกรอกเสร็จเรียบร้อยนะครับก็อย่าลืมกรอกในส่วนของที่อยู่ปัจจุบันลงไปด้วยนะครับแต่ว่าของผมเนี่ยอยู่ตามทะเบียนบ้านนะครับก็กดติ๊กตรงนี้ได้เลยปุ๊บมันก็จะมากรอกให้นะครับผมต่อมาเขาจะถามเป็นพวกรายละเอียดอาชีพที่เราทำงานนะครับผมก็กรอกยาวนิดนึงนะครับผมก็จะมีข้อมูลประมาณนี้รอให้เราทำงานกดถัดไปได้เลยครับโอเคต่อมาก็จะบอกเป็นพวกเอ่อข้อมูลทรัพย์สินต่างๆนะครับผมก็กรอกไปได้เลยครับ กดต่อไปเหมือนเดิมครับต่อมานะครับผมก็จะเป็นส่วนของการประเมินความเสี่ยงของการลงทุนนะครับผมว่าเรารับความเสี่ยงได้มากแค่ไหนนะครับก็ให้กรอกตามความเป็นจริงไปนะครับผมโอเคนะครับหลังจากที่ทุกคนกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ให้ทำการกดยืนยันได้เลยครับ แล้วก็แจ้งว่าเราไม่ใช่เอ่อบุคคลอเมริกันนะครับผม แล้วก็ถิ่นที่อยู่ทางภาษีนะครับผมก็มีแค่ที่ไทยหรือว่ามีที่อื่นเนี่ยก็สามารถกดใช่ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ดับเบิลยู แปด เบนนะครับผมก็จะเป็นส่วนของอารมณ์เหมือนใบภาษีนะครับที่เอาไว้ลงทุนสำหรับตลาดหุ้นอเมริกานะครับผมถ้าเกิดทำอะไรเกี่ยวกับประเทศอเมริกาส่วนใหญ่ก็จะให้สมัครในส่วนของตรงนี้นะครับก็ให้ทำการลอง recheck สักครั้งหนึ่งแล้วก็กดเอ่อ confirm ได้เลยครับโอเคครับผมประเภทบัญชีแล้วก็เลือกเป็นประเภทเงินสดเหมือนเดิมไปที่เขาต้องการเลือกให้นะครับก็ลงทุนได้ทั้งตลาดอเมริกา เอ่อตลาด เอ ที เอฟ สหรัฐนะครับหรือว่าจะเป็น option ของสหรัฐนะครับผมอันนี้นะครับผมก็จะเป็นพวกข้อตกลงเนี่ยถ้าเกิดใครที่ต้องการจะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถมาอ่านได้นะครับผมก็จะยาวนิดนึง โอเค กดเสร็จสิ้นเลยครับ หลังจากที่เราทำการส่งเอกสารต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ็น ดี ไอ ดี หรือว่าจะเป็น Thai ไอ ดี เนี่ยก็ต้องรอประมาณ หนึ่งถึงสาม วันนะครับผมคุณถึงจะได้เอ่อแจ้งเตือนเมื่อตรวจสอบเสร็จสิ้นนะครับผมก็ระหว่างนี้ให้เราทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันรอเลยก็ได้นะครับผมตอนนี้ผมก็ได้ทำการรอ สองถึงสาม วันครับบัญชี WeBull ผมเนี่ยก็ได้ถูกอนุมัติเรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็สามารถเข้าไปเทรดได้แล้วนะครับผมส่วนใครที่ต้องการจะเข้าไปเทรดผมก็แนะนำว่าให้ไปที่หน้าแอปพลิเคชันของเรานะขึ้นมานะครับ อันนี้ผมก็ขึ้นเป็นหน้าต่างแอปขึ้นมานะครับผมก็ไปที่ App Store นะครับหรือว่า Play Store ให้ search ได้เลยครับผมก็เขียนง่ายๆครับคำว่า WeBull นะครับผมโอเคแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับผมกดเปิดคราวนี้มันก็จะขึ้นเป็นชื่อเราประมาณนี้นะครับผมก็ตอนนี้บัญชีเราเนี่ยได้ทำการ เค วาย ซี เสร็จสิ้นแล้วถ้ากดเข้าไปมันก็จะขึ้นเป็น เบอร์โทรเรานะครับผมแล้วก็ information ก็อาจจะยังไม่มีนะครับเพราะว่า เอ่อเพิ่งเพิ่งเริ่มต้นนะครับผมหลังจากโหลดแอปพลิเคชัน WeBull เสร็จนะครับผมแล้วก็กดมาอยู่ตรงนี้มันจะอาจจะอยู่หน้านี้ครับให้กดตรงด้านล่างเนี่ยให้ไปที่ deposit นะครับผมแล้วก็ทำการ set password ครับแล้วก็ให้ตั้ง password ของเราได้เลยครับ โอเคตั้ง password ปุ๊บ เอ่อต้องมี โอเคตะกี้ผมใส่ผิดนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น password ที่เอาไว้สำหรับการซื้อขายนะครับผมเวลาเรากดซื้อหุ้นหนึ่งตัวเราก็ต้องใส่รหัสตัวนี้นะครับผมก็ให้ทำการกรอกไปได้เลยครับหลังจากทำการเซตเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะถามว่าเอ่อพวก คำถามต่างๆอะไรนะครับผมก็ให้ทำการตอบตามความเป็นจริงนะเพื่อที่เราจะได้ไม่ลืมนะโอเคอันนี้ก็คือใครเป็นเพื่อนตอนเด็กของเรานะครับถนนที่คุณใช้ชีวิตอยู่ตอนเกรดสามนะครับผมก็ประมาณอ่ามอต้นแล้วกันครูที่คุณเคยเรียนนะครับเมื่อตอนเอ่อเกรดหกนะผมก็ไม่แน่ใจว่ามันตรงกับที่ไทยไหนนะครับก็ให้ตอบในสิ่งที่เราจำได้ไปนะครับผมแล้วก็กด submit ได้เลยครับโอเคหลังจากที่ทุกคนกด submit เสร็จแล้วคราวนี้บัญชีเราก็จะมีในส่วนของการเติมเงินละถ้าเกิดกดมาที่หน้า deposit อันนี้นะครับก็จะขึ้นมาเป็น deposit อย่างนี้ละ อ่าเดี๋ยวในส่วนของขั้นตอนการเติมเงินเนี่ยผมก็จะสอนในคลิปถัดไปนะครับผมส่วนวิธีการสมัครของทางแอปพลิเคชัน WeBull เนี่ย ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมโอเคต่อมาเดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของเอ่อทางโปรโมชั่นของทาง WeBull นะครับผมในส่วนของทางโปรโมชั่นของทาง WeBull นะครับถ้าเกิดใครเปิดผ่านเอ่อลิงก์ที่ผมให้ไว้ใต้ description นะครับผมก็จะมีในส่วนของการได้รับเอ่อหุ้นฟรีนะครับเอ่อ หนึ่งพัน สองร้อย บาทนะครับผม ต่อมานะครับผมในส่วนของโปรโมชั่นของทาง WeBull เนี่ยถ้าเกิดใครเปิดบัญชีในช่วงนี้นะครับผมภายในเดือนธันวาเนี่ยแล้วก็ฝากเงินเป็นจำนวนเงิน สองหมื่น บาท แล้วก็ให้ทำการส่ง หนึ่งคำสั่งซื้อนะครับผมในส่วนของวิธีการเข้าร่วมโปรโมชั่นนะครับก็ให้มาที่หน้าเมนูนะครับก็คือกดตรงปุ่มล่างสุดตรง Navigated Bar ข้างล่างตรงนี้นะครับผมแล้วก็ให้เลือกในส่วนของรางวัลต้อนรับสุดพิเศษนะครับผมจะเป็นแบนเนอร์ตรงนี้ Promotion Center นะครับผมกดเข้าไปได้เลยครับ ถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยใครเป็นคำว่าเข้าร่วมทันทีเนี่ยให้ทำการกดได้เลยนะครับจนกว่าจะเป็นคำว่าเอ่อฝากเงินตอนนี้นะครับผมเพื่อเข้าโครงการที่จะได้รับเอ่อหุ้น หนึ่งพันสองร้อย บาทฟรีนะครับผมก็หุ้นที่เราจะได้ฟรีก็จะมี Nvidia Microsoft Google นะครับผม BlackRock เออไม่ใช่ครับ Berkshire Hathaway ครับแล้วก็มี Apple Tesla นะครับผมก็ง่ายๆเลย ตอนนี้แล้วก็มีโปรโมชั่นอื่นๆอีกนะครับผมก็อย่าลืมเข้ามาอ่านกันนะครับผม อันนี้ก็คือในส่วนของโปรโมชั่นในช่วงแรกก็คือแทบจะไม่มีค่าคอมมิชชั่นเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ